สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะของ TikTok นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้า Google นะคะ ให้เราพิมพ์ไปว่า KMM-TH ค่ะพอพิมพ์ไปแล้วนะคะ เว็บไซต์นะคะ จะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ ให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะพอเข้ามาหน้านี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ นี่เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกที่ด้านบนได้เลยนะคะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ แล้วก็เป็นเลือกเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็เราต้องเลือกที่หมวดหมู่นะคะ เราจะเลือกเป็นบริการของ TikTok นะคะ เราก็หาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปของ TikTok นะคะ นี่เลยค่ะ เราจะทำการเพิ่มเป็น S2 นะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์ค่ะ ตัวนี้จะเป็น คนดูเป็นไลฟ์สดนะคะ เราทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนเลยค่ะ ตอนนี้มีคนดูอยู่ที่ 14 นะคะ เราทำการคัดลอกแล้ววางเลยได้เลยค่ะ แล้วก็ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ ปั๊มไปที่ 300 นะคะ คนดูค่าบริการ 28 บาทนะคะ แล้วกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ 5% นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรวจช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะ สามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะนี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยอดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ยอดก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ